จันเทน้ำข้าวใส่อ่างแล้วร้องเรียกไอ้ดำ มันออกมาด้วยท่าทีระมัดระวังตามเคย มันเหลือบมองเจ้าหนุ่มชินอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงก้มลงกินน้ำข้าว ชินนั่งอยู่ที่แคร่ใต้ถุนเรือน เขากำลังคิดว่าจะเอาไอ้ดำไปขังไว้ที่ไหนดี เสียงจันพูดอยู่กับไอ้ดำมึงเก่งจังนะไอ้ดำเดี๋ยวนี้มึงเก่งจริง แต่มึงกำลังจะลำบาก ไอ้ดำกินน้ำข้าวพลางก็เมียงมองกระดิกหางน้อยๆอย่างเข้าใจว่าจันกำลังพูดอยู่กับมัน เดี๋ยวมึงต้องซ่อนตัวสักพักไม่อย่างนั้นน่ะตายแน่ จันพูดแล้วก้มตัวเอามือลูบหลังมันอยู่ไปมา มันก็กระดิกหาง หลังจากนั้นจันเดินเข้าไปหาชิน คิดออกหรือยังแล้วว่าจะเอามันไปขังไว้ที่ไหน ในยุงเล็กนู่นเป็นไง ชินชี้มือ ทางด้านหลังเรือนมียุ้งข้าวเปลือกขนาดเล็กอยู่หลังหนึ่ง เป็นยุ้งที่ครั้งหนึ่งเคยใช้เก็บข้าวแต่ขณะนี้ไม่มีข้าวจะเก็บ ภายในนั้นมีหยักใยและของใช้เก่าๆระเกะระกะ จันยิ้มออกมายังเห็นพ้อง พี่ชินไปเปิดไว้นะเดี๋ยวฉันจะอุ้มไอ้ดำไป ว่าแต่มันน่ะจะยอมหรือ ยอมสิพี่ฉันเคยอุ้มมันมาหลายหนแล้วมันไม่ดิ้นด้วย แต่สีหน้าเจ้าหนุ่มยังกังวล รับรองนะมันไม่กัดฉันหรอกไม่ต้องห่วง นั่นแหละเจ้าชินจึงผละไปจัดการตามที่ตกลงกัน ชินเปิดยุ้งและมองเข้าไปข้างใน เขานึกในใจว่าใช้ได้ทีเดียว มีที่ว่างพอให้ไอ้ดำอยู่ได้อย่างสบายสบาย เสียงจันพูดกับไอ้ดำ เขาไม่ได้ฟังว่าหล่อนพูดว่าอะไร เขาจัดแจงเข้าไปรวบของระเกะระกะให้อยู่เป็นแถบเพื่อความเรียบร้อย อึดใจเดียวก็เสร็จ เมื่อชินลงมาจากยุ้งจันก็อุ้มไอ้ดำมาพอดี มันไม่ดิ้นมันมองชินอย่างไม่วางใจ เขาจึงถอยห่างออกไป ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเด็กสาว อึดใจต่อมาประตูยุ้งก็ถูกปิดผูกเชือกแน่นหนาด้วยมือของจันเอง เสียงไอ้ดำเดินชนโน่นชนนี่คลุกคลักกุกกัก บางครั้งก็ส่งเสียงตะกายฝา อยู่นั่นแหละไอ้ดำสักพักค่อยออกมามึงไม่กลัวตายหรือไง จันพูด เสียงตะเกียกตะกายเงียบลงทั้งสองจึงพากันมานั่งอย่างแคร่ คุยกันได้สองสามคำ ยายแจ่มจึงพาสังขารผมขาวถือขันใส่บาตรเข้ามา หน้าตาของหญิงชราบอกถึงความกังวลและตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย โอ้ย ยุ่งกันใหญ่แล้วโว้ยอีจัน ยังไม่ทันเหลียวมองทางไหนก็แหงนหน้าตะโกนขึ้นไปบนเรือน อยู่นี่ยาย นั่นแหละยายแจ่มจึงมองเข้ามาใต้ถุน พอเห็นก็รีบเข้ามาทันที อ้าวไอ้ชินมึงมายังไงแต่เช้ามึงรู้อะไรหรือเปล่าไอ้ผู้ใหญ่บ้านั่นน่ะมันจะฆ่าไอ้ดำวันนี้ ชินกับจันมองหน้ากัน ดวงตาประสานกันมีแววยิ้มยิ้ม <laughs> ไม่ต้องมามัวส่งตาหวาน ไอ้ดำอยู่ไหน ยายอย่าเสียงดังไป จันบอกเบาๆมันอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว เราช่วยกันเอามันไปขังไว้ในยุ้งนู่นแล้วละยาย ชินบอก เออรู้วะ ยายแจ่มยิ้มออกมาได้ ดีจริงเออดีแล้ว ยายแจ่มนั่งลง พวกชาวบ้านพูดกันให้แซดเขาว่ามันทำให้ผู้ใหญ่หน้าตาแตก พูดอย่างชอบใจ มันแก้แค้นแทนยาย จันยิ้มยิ้ม แทนมึงด้วยไอ้ชิน ไอ้ห่านั่นน่ะมันเอาปืนจะยิงหัวมึง ยายแจ่มหัวเราะ ข้าว่าถ้าไอ้ดำมันอยู่เงียบๆมันไม่ตายหรอก ถ้ามันดันร้องออกมาพวกผู้ใหญ่จะต้องรู้แน่ว่ามันอยู่ที่ไหน ทีนี้ล่ะเขายิงมันสบายๆยายว่าอย่างข้าหรือเปล่า ข้อนั้นนะมันของแน่ไอ้ชินแต่ไอ้ดำน่ะมันไม่โง่อย่างนั้นหรอกมันฉลาดจะตายไปไอ้เวรเนี่ย มันไม่ร้องหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะไปพูดกับมันเอง ยายแจ่มลุกขึ้นเดินไปทางยุ้งเก็บไอ้ดำแกเคาะบานประตูกุกกุกพูดด้วยเสียงต่ำๆไอ้ดำเอ้ยอยู่ในนั้นนะลูกอยู่ในนั้นน่ะไม่ตาย ออกมาน่ะตายแน่นะดำนะ เสียงไอ้ดำคลางงีดงาดยังเข้าอกเข้าใจ เอออยู่ในนั้นแหละลูกอยู่ในนั้นแหละ เสียงปืนนัดแรกระเบิดขึ้นยังสุ่มสี่สุ่มห้าขณะแดดสายร้อนจ้า เสียงเอะอะโวยวายลั่นป่าข้างบ้านยายแจ่ม เสียงตีกลอบเคาะไม้กันโป๊กเป๊กระงมไปหมด เสียงโห่ขับไล่ดังเย้ยวเย้ยว พวกเขาไม่มีใครสักคนเห็นเงาของไอ้ดำ เขาออกเสียงไล่มันยังส่งเดช ชาวบ้านสิบกว่าคนด่าหน้ากันเข้าค้นหา มีผู้ใหญ่เข้มบงการเสียงเกรี้ยวกราด เจอแล้วฆ่ามันเลยทับมันให้ตาย มันแน่อยู่แล้วผู้ใหญ่มันทำผู้ใหญ่เจ็บตัวเราก็พลอยเจ็บไปกับผู้ใหญ่ด้วย เสียงไอ้ฟักประจบ <laughs> ให้มันข่วนหน้าไอ้ฟักเสียยังจะดีกว่า ใครคนหนึ่งว่า ไอ้ฟักเหลียวมองตัวคนพูดแต่ก็ไม่มีใครยอมรับ มันบ่นพึมว่าปากเสีย มันบ่นเพียงเบาๆเพราะกลัวผู้ใหญ่จะได้ยิน ให้ตายหาเถอะเว้ยเนี่ยนะมันหายหัวไปไหนของมันวะ หาจนทั่วย่ำป่าจนราบแต่ไม่พบก็เริ่มบ่นกันแล้ว เพราะโดนหนามในมันเกี่ยวเอา เหงื่อออกแสบๆคันๆก่อความรำคาญให้ไม่น้อย แล้วยิ่งหาเจ้าตัวการไม่พบก็เลยทำให้อารมณ์เสียกันไปใหญ่ หากันไปหากันมาจนล่วงล้ำเข้ามาในเขตบ้านของยายแจ่ม เสียงใครคนหนึ่งร้องถาม เพราะเห็นเจ้าของบ้านสองยายหลานนั่งอยู่ที่แคร่ใต้ถุนเรือน เห็นไอ้ดำไหมยาย ไม่เห็นเว้ยไอ้ดำไม่ใช่พ่อกูนี่ ตอบออกไปอย่างไม่หวาดเกรงบารมีใคร จนจันต้องจับแขนยายเตือนสติเอาไว้บ้างเพราะกลัวผู้ใหญ่เกิดบ้าขึ้นมาอีกมันจะยุ่งเหมือนเมื่อวันนั้น ไม่มีหรอกไม่เห็นมันเลย จันตอบไปบ้าง ไอ้ฟักก้าวนำหน้าเข้ามาหาทันที หน้าตาของมันกวนพิลึกในมือถือท่อนไม้ยาวขนาดเขื่อง ไม่เห็นจริงๆหรือจ๊ะแม่สาวจัน จันสั่นหน้าแต่ยายแจ่มถลึงตามองอย่างเอาเรื่อง ไปให้พ้นบ้านของกูไอ้ฟัก อ๋อต้องไปแน่ละข้าน่ะไม่นอนที่นี่เด็ดขาดแต่ขอถามหน่อยเห็นไอ้ดำไหม มันทำผู้ใหญ่เจ็บนะแกก็มีความผิดด้วยมันเป็นหมาของแก พูดอย่างยียวนกวนโทสะเป็นที่สุดหรือที่เขาเรียกกันว่าอ้อนตีนนั่นแหละ หมาของกูก็ต้องอยู่บ้านกูสิวะ เนี่ยนะมันไม่อยู่ ยายแจม ผู้ใหญ่เข้มเพิ่งก้าวเข้ามา แกเอาไอ้ดำไปไว้ที่ไหน เสียงถามกระโชกโฮกฮาก ไม่รู้ ตอบหุ่นหวน ยายเนี่ยวอนเสียแล้ว ผู้ใหญ่คำราม จันมองหน้าผู้คนที่รายล้อม ความจริงก็คนรู้จักเคยเห็นหน้ากันมาก่อนทั้งนั้นเคยพูดจาทักทายกัน แต่ทำไมวันนี้และเดี๋ยวนี้แลดูพวกเขาเหมือนคนแปลกหน้าแต่ละคนท่าทางเอาเรื่องและบอกชัดว่าอยู่คนละฝ่ายกับตน ไม่เห็นจริงๆจ้ะผู้ใหญ่ไม่รู้มันเป็นไหนจันพูดสั่นๆอย่ามาโกหก ไม่ได้โกหกหรอกไม่เห็นมันมาเลยเมื่อวานมันก็มาแป๊บแล้วก็หายไป ผู้ใหญ่รีตาลงหน้าของเขาลายเป็นริ้วด้วยเลือดกลังกลายเป็นผู้ใหญ่หน้าลายแต่มันก็ยิ่งทำให้หน้าตาของเขาน่ากลัวยิ่งขึ้น เขามีปืนกระบอกยาวเฟื้อยอยู่ในมือ เขามองกลาดตาอย่างทั่วถึง แล้วมองที่อ่างน้ำข้าว จันใจหายว่า ผู้ใหญ่เข้มเดินไปหยุดข้างอ่างน้ำข้าวใบนั้น ก้มมองใกล้ๆแล้วเขาก็เงยร่างขึ้นมองหน้าของสองยายหลาน แล้วในที่สุดจับตาที่ใบหน้าของจัน ไหนว่ามันไม่มา ไม่มาแล้วนี่อะไร เอาปลายตีนเตะอ่างน้ำข้าวเบาๆนี่ไงมันมากินน้ำข้าวเหลือติดก้นอ่างนิดเดียว จันหน้าถอดสีเหลียวมองหน้าของยาย นั่นนะมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วโว้ย ยายแจ่มโพล่งออกมาด้วยเสียงอันดัง แกนะอย่ามาโกหกเห็นชัดๆว่ามันใหม่ๆข้าน่ะทำไมจะดูไม่ออก ไอ้ฟักก้าวเข้าไปหาลูกพี่ ใช่แล้วเนี่ยยังใหม่ๆเมื่อเช้านี้เอง มึงน่ะรู้ได้ยังไงไอ้ฟัก มึงเคยเป็นหมาหรือไง ยายแจ่มเล่นงาน ไอ้คนถูกว่าสะดุ้งมองหน้าผู้ใหญ่ยังหารือว่าจะตบสักทีได้ไหม แต่ผู้ใหญ่ไม่มองหน้ามันด้วยซ้ำเพราะใบหน้าของเขากำลังแดง มันแดงเพราะเลือดฝาดแห่งความฉุนเฉียว และแดงเพราะสะเก็ดเลือดจากริ้วรอยแผล แม้ยายแจ่มเห็นชัดว่าผู้ใหญ่กำลังโกรธหนักแทบคลั่งแต่แกก็ไม่ลดราวาศอก ยายแจ่มขยับตัวอย่างไม่กลัวเกรง ไอ้ฟักไอ้หอกหัก หญิงชราว่า มึงแน่ใจว่ามันเป็นน้ำข้าวเมื่อเช้าก็ลองกินดูสิโว้ย <laughs> แล้วแกก็หัวเราะอย่างเย้ยหยัน ไอ้ฟักถลันเข้ามาแต่ใครคนหนึ่งขวางไว้ คนดูให้ทั่วบ้าน เสียงประกาศสิทธิ์ดังขึ้นท่ามกลางหมู่คน เสียงสั่งของเขาดังราวกับฟ้าผ่า อย่าว่าแต่คนยืนกันอยู่ใกล้ๆแค่นี้จะได้ยิน แม้แต่กลางทุ่งโนนก็ขี้คลานจะรับฟังได้ชัดแจ๋ว สองยายหลานหน้าเสียมองหน้ากันเลิกลาก ชาวบ้านกลุ่มนั้นกระจายออกค้นหาตามคำสั่ง บางคนไปทางข้างเรือน บ้างไปทางยุ้งข้าว กูจะเอาแม่งมันไปขังตารางเสียมั่ง ผู้ใหญ่คำรามและออกเดินไปทางโน้นทางนี้ไม่ผิดกับกำลังควบคุมสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทางโน้นละเว้ย ชี้ไปใต้ถุนยุ้ง ยายแจ่มและจันนั่งนิ่งสายตาเหลือบมองไปทางยุ้งข้าวใจก็ภาวนาขออย่าให้ไอ้ดำส่งเสียงผิดปกติออกมาเลย แต่เสียงโกลาหลนั้นก็ทำให้ไอ้ดำอยู่ไม่สุข แม้มันจะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็ตามแต่มันก็กระสับกระส่าย มีเสียงกุกกักดังขึ้นในยุ้ง ผู้ใหญ่เข้มเดินอยู่แถวนั้นหันขวับไอ้ฟักปลาดเข้าหา อะไรหรือผู้ใหญ่ กูได้ยินเสียง ทางไหน เหมือนทางยุ้งข้าวนี่แหละ งั้นก็เปิดยุ้งดูสิผู้ใหญ่ ยายแจ่มกับจันแทบจะร้องไห้ออกมา ยังทายไม่ออกว่าผู้ใหญ่จะสั่งการอย่างไร ถ้าเขาสั่งให้เปิดใครก็ขัดไม่ได้ ผู้ใหญ่เข้มเงี่ยหูฟังและบอกให้ทุกคนเงียบเสียงสักครู่เพื่อฟังให้แน่ใจ ทุกอย่างเงียบกริบ มีเพียงเสียงหอบหายใจของคนบางคน ยายแจ่มกับจันใจเต้นโครมครามราวกับเสียงเต้นของหัวใจนั้นจะออกมานอกอก แล้วท่ามกลางความเงียบนั้น เสียงผู้ใหญ่เข้มก็กำปนาตขึ้น เปิดยุงเว้ย แต่ก่อนที่ความเคลื่อนไหวจะบังเกิดขึ้น เสียงหนึ่งก็ดังมาจากทางท้ายสวน ไอ้ดำอยู่นี่เว้ยไอ้ดำอยู่ทางนี้เร็วเร็ว ทุกหูได้ยินกันถนัดชัดเจนทีเดียว ไม่จำเป็นที่จะต้องรอคำสั่งจากผู้ใหญ่ ทุกคนกลูกันไปตามต้นเสียงนั้น และแม้แต่ตัวผู้ใหญ่เองก็ตามเขาเพ่นพรวดพลาดไปอย่างรวดเร็ว เพียงแวบเดียวบริเวณบ้านของยายแจ่มก็คืนสู่ความสงบดังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงไอ้ดำคลางงีดงาดอยู่ในยุ้ง สองยายหลานมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจอะไร มองหน้ากันไปมองหน้ากันมาแต่ก็ไม่มีใครพูดขึ้นมาก่อน นั่นก็เพราะความอกสั่นขวัญหายนั่นเอง ใจของสองยายหลานจะขาดเสียให้ได้ ขณะที่ผู้ใหญ่เข้มเงี่ยหูฟังเสียงต่างๆท่ามกลางความเงียบกริบนั้น ในช่วงนั้นถ้าไอ้ดำคลางออกมาอย่างนี้แล้วก็มีหวังมันคงลงนรก อีจันมึงไปดูไอ้ดำหน่อยมันเป็นยังไงบ้าง มันไม่เป็นอะไรหรอกจ้ายายให้ฉันตั้งสติก่อนเถอะฉันแทบตาย เฮ้ย ถอนให้ใจยาวเหยียด ยายแจ่มเองก็ถอนให้ใจบ้าง แกเองก็แทบเป็นลมเสียให้ได้ แม้ปากจะกล้าสักเพียงใดแต่ใจก็แป้วไม่มีดี ไม่รู้ว่าใครมันร้อง นั่นสิยาย เนี่ยพวกเขาจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่า ถ้ากลับมาคราวนี้มีหวังฉันว่ามีหวัง ทำท่าจะร้องไห้ ยายแจ่มมองหน้าหลานสาว แล้วลุกลงจากแคร่เดินไปยังยุ้งข้าว แกอดเหลียวหน้าเหลียวหลังไม่ได้ ยังไม่ทันถึงยุ้งข้าวดียายแจ่มก็ต้องชะงัก มีเสียงวิ่งตัดป่าสวบสาบดังมาหา หญิงชราเร่งสังขารกลับไปยังแคร่ใต้ถุนเรือน มีอะไรหรือยาย เสียงของใครวิ่งมา พวกนั้นหรือเปล่า กูยังไม่เห็นได้ยินแต่เสียง เมื่อร่างนั้นโผล่ออกมาจากชายป่าสองยายหลานก็ถอนหายใจโล่งอก พี่ชิน ไอ้ชินไอ้หอกหักมัวไปอยู่ที่ไหนมา <laughs> เจ้าชินหัวเราะ นั่งลงหอบหากหากแล้วเขาก็ถามกระท่อนกระแท่นออกมา เรียบร้อยใช่ไหม ยายแจ่มกับจันมองหน้าเจ้าหนุ่มชินยังนึกขึ้นได้ อ๋อ มึงนี่เอง สำคัญจริงเว้ย ยายแจ่มยิ้มกว้าง จันจับแขนเจ้าชินหัวเราะเสียงใสยังคาดไม่ถึง ต้นเสียงที่ทำให้พวกผู้ใหญ่เข้มวิ่งกันหน้าตั้ง นั่นมันเป็นกลลวงของเขานั่นเอง